สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และสำหรับวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยได้มีรายละเอียดตัวละครใหม่มาให้เราได้รับชมกันแล้วนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าโฟอาร์มนะเป็นลูกน้องของเจ้าพวกโอโรจินะครับผมก็คือพวกเราปีศาจหรือสมาคมมนุษย์ประหลาดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ออกมาใน Anime แค่ประมาณ 3-4 วินะโดนเจ้าตัวปู่แบงค์ซิลเวอร์แฟงเนี่ยต่อยตายกันไปแบบรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวเชียว
แรงกระตุ้นที่อยากอาละวาดให้หนำใจฉันก็เลยกลายเป็นสัตว์ประหลาด
แต่วันนี้ผมเองไม่ได้มา Review เจ้าตัวนี้นะเนื่องจากเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีแค่รายละเอียดข้อมูลตัวละครจริงๆของมันเนี่ยยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าตัวละครของมันเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมา Review ให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้รับชม skill อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปเกมนี้ต่อไปด้วยนะครับเนื้อหาสำหรับวันนี้เลยนะครับผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมาดูเจ้าตัวละครที่มาแรงที่สุดณปัจจุบันตอนนี้เลยคือถ้าเล่นทีมปีศาจแล้วไม่มีตัวนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ชื่อตัวละครของเขานั่นก็คือโซนิกร่างที่2ตัวนี้นั่นเองสำหรับรายละเอียด skill หลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยคงจะรู้ดีกันแล้วนะฮะแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้จัก skill เหล่านี้แนะนำให้ไปดูคลิป Review skill ของเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 ได้ในคลิปนี้เลยครับผม
ที่ 1 เจ้าตัวโซนิกจะทำการปาดาวกระจายใส่เป้าหมายรายเดี่ยวจำนวน 3 ครั้งสร้าง damage ไปเลย 120% skill ultimate เจ้าตัวโซนิกจะทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวแนวหลังนะฮะด้วยจำนวนการโจมตีทั้งหมด 5 ครั้งสร้าง damage 600%อีกทั้งยังบวก 60%เลือดสูงสุดของเป้าหมาย
และเรามาเข้าสู่ประเด็นกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเองก็จะมา Review อุปกรณ์ 3 ดาวของเจ้าตัวโซนิกร่าง 2 ตัวนี้กันนะครับจากเดิมๆเนี่ยผมว่ามันโจมตีแรงอยู่แล้วนะสำหรับ ultimate ของเขาแต่พอมีอุปกรณ์ 3 ดาวตัวนี้เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดกว่าเดิมมากนะครับด้วยอัตรา damage เนี่ยที่เขาสามารถโจมตีศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวได้เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 750% และยังบวกค่าเลือด HP สูงสุดของศัตรูอีก 80%ยิ่งศัตรูมีเลือดเยอะแบบเยอะมากๆเนี่ยมันก็จะโดน damage เพิ่มเติมไปอีก 80% คือโดนแรงแบบแรงมากๆแล้ว damage ที่เจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 สามารถทำได้สูงสุดนั่นก็คือ 800% อีกทั้งยังสามารถฮิวเลือดหรือฟื้นฟูตัวเองได้เพิ่มขึ้นอีกจากเดิมจะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองเนี่ยจาก damage แค่ 50% แต่อันนี้ 60% เพิ่มขึ้นมาอีก 10% บอกเลยว่าฮิวแรงอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับโซนิกร่างที่ 2 ตัวนี้และเดี๋ยวผมพาเข้าไปรับชม skill กันนะครับว่าจะเป็นยังไงและมันจะแรงขนาดไหนนะคุณผู้ชมเริ่มแรกเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยหน้ากากหวาน speed เยอะที่สุดนะก็จะได้เปิดก่อนนะครับสำหรับหน้ากากหวานตัวนี้ก็เป็นร่าง 2 เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ SSR นะเพิ่ม buff speed ให้กับเพื่อนในทีมแล้วก็ตัดเลือดฝั่งตรงข้ามแล้วก็โซนิกมาแล้วครับจังหวะนี้ดู เด็กดอกครับโดนไปเต็มๆอยู่ที่9ล้านครับคุณผู้ชม นั่นก็คือเอฟเฟกต์นะแต่ซุยริวจังหวะนี้เตะมา17ล้านครับ
不愉快、消えて。
ทำไมอันดับ top เซิร์ฟมันโหดเหลือเกินวะ แล้วโดนทัตซึมากิเข้าไปอีก4ล้าน5นะจังหวะนี้ อย่างที่เราได้เห็นไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยมันสามารถโจมตีทะลุโล่ของเจ้าตัวปู่บอมได้ด้วยนะครับแล้วก็โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเนี่ยแรงมากๆนะและเดี๋ยวผมขอสลับเอาตัวที่มีเลือดเยอะที่สุดในทีมไปดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเด็กดอกของผมเนี่ยมันมีเลือดแค่500,000กว่าๆเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวราชาทะเลลึกนะครับมายืนแทนนะตรงนี้อ่ะไว้ตรงกลางนะครับผมเลือดราชาทะเลลึกของผมเนี่ยที่ปั้นได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน2นะบอกเลยว่าเลือดขนาดนี้เนี่ยโดน damage บวกเพิ่มไปอีก 80% นี่ขี้แตกแน่ๆครับจัดมาเลยไอ้หนูโซนิกร่างที่2เริ่มแรกเหมือนเดิมนะครับผมหน้ากากหวานได้เปิดก่อนเพิ่ม buff heal เลือดแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับทีมนะครับผมของตัวเองนะตัดเลือดฝั่งศัตรูมาอีก2ทีแล้วราชาทะเลลึกของเราโดนตัดไปแล้วฮะแล้วจังหวะนี้ดูดิโดนเข้าไปเต็มๆอยู่ที่8ล้าน8นะครับผมเมื่อกี้ damage ที่โดนเบาเนี่ยเพราะว่าเราโดนตัดเลือดไปก่อนไงคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรามาดูแบบไม่มีโล่คอปู่บอมกันบ้างซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นคอของราชาทะเลลึกนะเป็นคอสะท้อนนะครับเริ่มแรกก็เหมือนเดิมเลยหน้ากากหวาน SSR ได้เปิดก่อนเพิ่ม buff แล้วก็ตัดเลือดนะตัวไหนที่เลือดเยอะที่สุดเนี่ยจะโดนตัดเลือดนะครับผมก็โดน2ตัวไปเมื่อกี้แล้วดูจังหวะนี้โซนิกครับเก็บเข้าไปอยู่ที่9ล้าน6ครับผมไม่มีโล่นี่คือโดนแรงมากๆแล้วแล้วดูซุยริวเตะดิ16ล้านครับ ซุยริวเตะแรงมากๆครับต่อให้มีโล่ปู่บอมหรือไม่มีโล่ปู่บอมนี่คือซุยริวเขาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับตัวละครสุดโกงเหล่านี้นะฮะทั้งซุยริวทั้งโซนิกร่างสองนี่คือโกงมากๆแล้วเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะครับที่ใน patch ปัจจุบันเนี่ยควรมีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะเล่นคอเจ้าตัวปู่บอมกันหมดเลยใครที่ไม่มีคอปู่บอมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่สามารถลง PVP ได้เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวละครมันค่อนข้างที่จะ damage แบบแรงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวซุยริวโซนิกร่าง2หรือทัตซึมากิเนี่ยผมบอกเลยว่า3สหายเหล่านี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น4จักรพรรดิของเกมนี้เลยนะอีกหนึ่งตัวละครก็คือปู่บอมนั่นเองซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นี่คือมาแรงมากๆนะครับระดับ top เขาก็มีเหมือนกันแต่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมเนี่ยเขายังไม่ได้จัดเรียงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียงโชว์เป็นแบบตัวละครที่โหดที่สุดของเขาไว้ก่อนนั่นก็คือ5ดาวม่วงหมดเลยนะคุณผู้ชมอะไรมันจะโหดขนาดนั้นแต่ดูอันดับ3ครับผมโซนิกร่างที่2จัดมา4ดาวม่วงแล้วนะตอนนี้ซึ่ง damage ที่เขาทำเนี่ยจะอยู่ที่600,000นะฮะบอกเลยว่าแรงมากๆแล้ว speed เขายัดไปถึง 1,000 อารมณ์แบบประมาณว่ากลัว speed ความเร็วจะสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะแล้ว 1,000 เนี่ยไปบวก speed เพิ่มขึ้นอีก 15% นะจาก passive ของเขานี่คือแบบโอ้โห เร็วแบบเร็วมากๆอะสำหรับตัวละครตัวนี้ และเดี๋ยวผมขอทดลอง damage ของเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยผมเองจะใช้เป็นคอปู่บอมนะ แล้วเอาเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่2เนี่ยยืนอยู่ด้านบนสุดให้โซนิกร่างที่2ของเขาได้ทำการโจมตีนะฮะคุณผู้ชม speed เริ่มแรกมาก่อนแบบนี้อยู่แล้วก็จัดไปครับทะลุโล่ปู่บอมไปอยู่ที่4ล้าน5นะครับนี่ขนาดผมใส่โล่ปู่บอมเข้าไปนะโดนแรงมากๆนะ4ล้าน5อุปกรณ์3ดาวก็ไม่มีด้วยนะฮะรอบที่2ครับเป็นคอของราชาทะเลลึกนะฮะนั่นก็คือสะท้อน damage จัดมาโซนิกขอแบบเต็มเหนียวนะฮะโดนไปอยู่ที่4ล้าน4เบากว่าตามเมื่อกี้นะเมื่อกี้โดนไป4ล้าน5นะอันนี้ลดลงมาอีกประมาณ 100,000 กว่าด้วยอาจจะเป็นโบนัสการโจมตีด้วยหรือแบบ damage critical ไปด้วยอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ประมาณนี้นั่นแหละ4ล้าน5 4ล้าน4แต่ถ้าเป็นตัวละครที่มีเลือดเยอะกว่า damage มันจะเข้าแรงกว่านะครับเดี๋ยวผมลองจัดทะเลลึกขึ้นไปเพราะเมื่อกี้เนี่ยทัตสึมากิของผมเนี่ยมีเลือดอยู่แค่ 870,000แต่ทะเลลึกอย่างที่ผมบอกไปนะครับ1ล้าน2และดู damage ที่เขาทำกันนะครับจัดไปแบบเต็มเหนียวครับผมล่อไป5ล้าน3นะฮะเป็นเอกฉันท์แบบชัดเจนเลยนะว่าเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยสามารถโจมตีบอสได้ดีอยู่พอสมควรยิ่งเลือดเยอะยิ่งโดน damage แรงและที่สำคัญเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์3ดาวอีกด้วยซัดไปครึ่งทางของ10ล้านเลยนะฮะยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเจ้าตัวโซนิกร่างที่2เนี่ยผมขอบอกไว้เลยนะ 100% แบบเต็มที่เลยนะฮะว่าควรมีไว้ในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปีศาจฝ่ายล่าบอสและที่สำคัญสายลง PVP ศึกดวล real time ศึกดวลเดือด PVP ชิงแชมป์อะไรพวกนี้บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆและโกงมากๆนะครับโดยส่วนตัวผมถ้าปั้นให้ damage มันเยอะที่สุดและถ้าปั้นให้เลือดมันเยอะตามเนี่ยยืน fight ได้นานอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า passive ของเขาเนี่ยยังมีการให้โล่ดูดซับ damage อีก 20% ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเรา up เป็น5ดาวเนี่ยการดูดซับ damage ก็จะเพิ่มเยอะขึ้นจาก 20 เนี่ยอาจจะเป็นประมาณ 30% เอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครโซนิกร่างที่2ตัวนี้ชอบคลิป Review คลิปนี้หรือชอบการพูดของผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน